มาดูนี่แต่เล่นกับ คุณพ่อนะ <laughs>
เมื่อก่อนเนี่ยมี จับดอก ในร้านอะ
จับดอกไม้ใช่ไหม
ใช่ครับพุ่ม
3 ปี น้องช้าง
เนี่ยที่เล่นของมัน มาเล่นตรงนี้ประจำ
อ๋อน้องชอบมาเล่นตรงนี้เหรอ ถึงว่ามีรอยเท้าน้อยๆน้อยๆอยู่ตรงนี้
บางทีมันก็ออกไปเล่นน้ำนู่นลานแสดงนู่นแล้วก็เข้ามา
<laughs> เดินได้ไกลจังเลยเด็ก
ก็จะพาเอาไปแห่แล้วเนี่ย
โอ้
รถเข็นรอบศูนย์
พาไปแห่น้อยน้อย ไปเดินขบวนใช่อันนี้คือรอยเท้าเขาใช่ไหมปั๊ก
ดูผมมันเท่นะพี่ตั้งเลยเนี่ย
ใช่ไหมเราต้องอยู่ไกลๆกันสักหน่อย
ขี่ได้ไหม
เราต้องอยู่ไกลๆกันสักหน่อย แต่สายตาน่ารักน่ารักคำป้าม สายตาเขาน่ารั
ยกหลังมัน
กสายตานะเขาน่ารัก ดูแล้วตัวหนักนะดูเลยเนาะ
หนัก มันให้อุ้มอยู่นะแต่เรายกไม่ขึ้นอ่ะ
เลี้ยงไม่ขึ้นหรอก ดูแล้วอยากเล่นดูแล้วอยากเล่นกับตัวเองเนี่ย เห็นเราตอนลองกองก็เห็นอยากเข้าไปเล่น เห็นชอบเล่นกับคนนะเนี่ย โตเร็วๆนะแข็งแรงแข็งแรงนะแข็งแรงแข็งแรงนะ
จับมือชอบจับเหมือนแม่ไหม
<laughs> แต่ดูแล้วน้องช้างก็จะชอบเคิบเคิมนะ <laughs> ติดสินบนครูฝ่ายปกครองนะ <laughs> เคิบเคิมไหมพอจับแล้วเคิบเคิมไหม นี่ น้องน้อยน่ารักนะครับ น้องปั๊มบอกว่าน้องเขาถ้าตอนเย็นเนี่ยเขาจะชอบมาเล่นตรงนี้แล้วระหว่างวันก็มาเล่นใช่ไหม
เล่นนอนเล่นตรงนี้
นอนเล่นตรงนี้นะครับ น่าจะเป็น อะไรนะ มุมสนุกสนาน ถ้าหลายๆเชือกจะเป็นตรงนู้นเนาะมุมสนุกสนานนะ <laughs> ยังกินนมอยู่นะครับยังกินนมจากแม่ด้วยแล้วก็นมเสริมเมื่อสักครู่นี้คุณหมอก็เอามาให้เนาะ แล้วก็พี่ควานก็เอาให้เหมือนกันนะครับ ใช่ท้องหมาน้อยนะครับกลมกลมเลยกลมดิกเลย เพิ่งกินนมมาเมื่อกี้ ผมเท่จังเลยปั๊มอันเนี้ย
อะไร
<laughs> ผมตั้ง โอ้
ไม่ต้องเหยียบ
เหยียบเท้า ดิชอบเหยียบ ถอยมาเหยียบ ถอยเหยียบ โอ้ น่ารักจังเลย ตัวเองต้องแหงนตัวเองต้องแหงนขึ้นอย่างนั้นนะจะได้กินข้าวจะได้กินข้าวนะจะได้กินนมได้ดีๆ เมื่อกี้นี้ก็เดินไปกินนม กับคุณแม่ แล้วก็ กินกับคุณหมอด้วย แต่คือเขาเรียกอะไรอะเหยียบตรงข้อขาขึ้นนี่แบบอันนี้มากๆเลย ฉลาดอะ ฉลาดขึ้นไป ขึ้นไม่ได้ ตัวเองขึ้นไม่ได้ ถ้าของตรงนู้นนั่นแหละก็อันนู้นก็เป็นตาเต้าไปแล้วอันนี้ของตัวเองก็เป็นตาปั๊มแล้วสิเดี๋ยวกันนะ
นอน
มีหลานแล้ว
มันจะนอนแล้ว
มีหลานแล้ว
โอ้ยอย่าไปไหน
เดี๋ยวเราจะไปละเดี๋ยวให้เด็กพักผ่อนเดี๋ยวให้เด็กนอนหลับละ นวดนวดนะครับนวดนวด ไม่ได้มาเจอเขานานเลยทุกทีแต่ทุกทีก็ขี่เจอแหละเนาะแต่ไม่ค่อยได้มาถ่ายทอดสดไลฟ์นะครับให้ดูความน่ารักกันวันนี้เลยใกล้วันแม่ละเลยพามาดูนี่แต่เล่นกับ คุณพ่อ
เมื่อก่อนเนี่ยมีจับดอก
<laughs>
ในร้านอะ
จับดอกไม้ใช่ไหม
ใช่กับพุ่มพวง
มอบให้คุณแม่ของเขา
แต่ไม่รู้ตัวไหนเป็นแม่เป็นลูกเลย เมียมันสูงไง
<laughs> อ๋อ
ผมก็เลยเปลี่ยนไปพุ่น ผมไม่รู้ตัวไหนตัวแม่ตัวไหนลูกอะ
พุ่มพวงพุ่มพวงรักทุกเชือก นะ
ไอเมมันฉลาดตายมันจับไปให้แม่มันเลยมันจับทุกปีอะ
เออ อ่า
ฮ่าฮ่าฮ่า
<laughs> รักทุกเชือกรักทุกเชือก
ไอ้หน่อยก็ไอ้นี่นี่จับให้แม่มันนี่
ให้ได้น้อยให้น้อยน้อย ไปเดี๋ยวตัวเองไปนอนหลับเลย
เล่นนะ
เออนี่จะมามุมโปรดของเขาตรงนี้ มามุมโปรด
มันจะเล่นเนี่ยมันจะพาไปเล่นเนี่ย
จะพาคำปั๊มไปเล่น
ไปละ เอาเลยเอาละไปละไปละ
<laughs> เหมือนลอยอะเวลาวิ่งไป
แล้วมันก็แอบดูที่หลัง
แล้วก็จะหันมาดูใช่ไหม
แอบดูที่หลังตาสลึงดู
เออ แข็งแรงครับน้องแข็งแรงฉลาดเนี่ยวกกลับมาอีกแล้ว
นะ เฮ้ยเร็ว อ่ะ
<laughs>
มาเร็ว ดูหู มันสวยนะ
ใช่ใช่พับมาตรงด้านหน้า หูสวยดี ฝั่งนู้นพ่อพลายเดินขึ้นข้างบนหรือยัง ไปหาพ่อพลายซึ่งนี่แต่กี้มาหาพ่อพลายไม่ทันเลย
เดี๋ยวนี้เด้อไปแล้วเด้อ
ไปแล้วเด้อ ไปแล้วนะ
ไปแล้วเด้อ
เดี๋ยวมาหาใหม
มันจะเล่นอย่างเงี้ยมันจะเอาตัวไปตี
่ เอาตัวมาถู
อ่ะออกมาเลย
จะชอบเอาตัวไปเบียดเหมือนเบียดตัวเองตะกี้นะ
ออกมาเลยออกมา ออกมา ถ้าออกมาจะพาไปนอนในห้องเลย
<laughs> พาไปอยู่ในห้อง
ให้มันปล่อยในห้องนอนนั่นเลยให้แม่มันตามหาเองเลย
จะเดินเล่นในห้องตัวเองจะพังห้องตัวเองเยอะเลย เนาะเดี๋ยวเราจะเคลื่อนย้ายนะครับเคลื่อนย้าย
เดี๋ยวอุ้มใส่รถเข็น
อุ้มใส่รถเข็นเหรอ
ไปเที่ยวข้างนอกบ้าง
อ่าฮะ
ไปซื้อกาแฟข้างนอกบ้าง
<laughs> ซื้อกาแฟนะ
ที่ลานจอดรถข้างนอกบ้าง
แบบพาไปด้วยนะแบบพาไปด้วย
ที่สามล้อพ่วงข้างนี่
อ่าฮะ พาไปแอลเนาะเดี๋ยวโตกว่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวผมโตกว่านี้อีกหน่อยนะ โอเคเดี๋ยวเดินไปหาพ่อพลายแล้วนะ
กัดตรงนี้เอง
ใช่
มันกัดไม้นั่นเอง
ไอ้ยะมันดูแล้วถ้าจะหมั่นเคี้ยวนะ
มัน นะ
ไอ้ยะ
มันมาอยู่ตรงนี้
<laughs>
ตลอดอะ
มุ
อาหารไม่เจอก็อยู่ตรงนี้
มโปรดนะครับมุมโปรดนะน้องปั๊มบอกมุมโปรดโอเคเดี๋ยวเราเดินไปตรงนู้นก่อนนะคำปั๊มแตงกริวแตงกริว